สวัสดีและยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รอบเลนพอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องและแบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับกล้อง การถ่ายภาพ และการถ่ายวิดีโอครับ เนื้อหาในวันนี้เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องฟิลเตอร์ White Mist กับฟิลเตอร์แบบ Black Mist มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง และเหมาะกับงานประเภทไหนครับ ในพอดแคสต์ตอนที่ผ่านๆมา หลายคนคงจะได้ทำความรู้จักกับ Diffusion Filter หรือ Black Mist Filter กันมาบ้างแล้ว ฟิลเตอร์เหล่านี้จะใช้สำหรับเพื่อสร้างเอฟเฟกต์ในการถ่ายภาพนิ่ง และการถ่ายวิดีโอให้สวยงาม มีความฟุ้งละมุนนะครับ หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนการฝันอยู่ครับ แต่ก็มีคำถามที่หลายคนสงสัยครับ เพราะมีฟิลเตอร์อีกแบบหนึ่งที่เรียกว่า White Mist ด้วย เลยทำให้คนที่กำลังสนใจ Mist Filter อยู่เนี่ย ก็สงสัยแล้วก็สับสนครับ ระหว่างฟิลเตอร์ White Mist กับ Black Mist มีความแตกต่างกันอย่างไร เพราะเอฟเฟกต์มีความใกล้เคียงกันมาก วันนี้จะมาแนะนำรายละเอียดให้ฟังกันครับ ความหมายของฟิลเตอร์ White Mist กับ Black Mist นะครับ ในความหมายของ White Mist Filter เนี่ย คือหมอกสีขาว แล้วก็ Black Mist Filter เนี่ยจะเป็นหมอกสีดำครับ ทั้ง2ฟิลเตอร์เป็น Diffusion Filter เหมือนกัน ที่จะทำหน้าที่กระจายแสงเพื่อสร้าง Mood and Tone ของภาพ หรืออารมณ์ของภาพนั่นเองครับ โดยฟิลเตอร์ Black Mist จะให้เอฟเฟกต์ที่เหมือนมีหมอกสีดำบางๆ ปกคลุมอยู่ในภาพ ทำให้อารมณ์ของภาพออกมาเป็น Cinema Look มากขึ้น ส่วน White Mist Filter จะเป็นเอฟเฟกต์หมอกสีขาว จะให้เอฟเฟกต์ที่เหมือนกับมีหมอกสีขาวปกคลุมบางๆ อยู่ในภาพ ทำให้อารมณ์ของภาพออกมาเป็น Dreamy Look ซึ่งทั้งสองฟิลเตอร์จะนิยมใช้ในการถ่ายภาพย้อนแสง เพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งใช้ได้ทั้งงานถ่ายภาพนิ่ง ถ่าย Portrait และการถ่ายวิดีโอครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของการลดและการเพิ่มไฮไลท์ในส่วนที่สว่างกันบ้างนะครับ ตัว Black Mist Filter เนี่ยจะไปเพิ่มรัศมีของแหล่งกำเนิดแสง ทั้งแสงธรรมชาติและแสงเทียมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟ โคมไฟ หรือว่าดวงไฟ ซึ่งตัวรัศมีของแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยจะฟุ้งออกมาจากดวงไฟ แต่แสงสีขาวของไฮไลท์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ กลับลดลง ในขณะที่ White Mist Filter จะทำหน้าที่สร้าง Glow Effect ที่เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดแสง ทั้งแสงธรรมชาติ และแสงเทียม โดยจะไปเพิ่ม Glow Effect ในไฮไลท์ ซึ่งจะแตกต่างจากฟิลเตอร์ Black Mist ครับ แล้วก็ยังมีส่วนที่ต่างกันอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ก็คือการลด contrast โดยรวมของภาพเนี่ยเหมือนกัน แต่ให้ผลลัพธ์ของภาพที่แตกต่างกัน ฟิลเตอร์ White Mist และ Black Mist เนี่ยจะทำหน้าที่ลด contrast โดยรวมของภาพเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผลลัพธ์ของภาพเนี่ยกลับต่างกัน ด้วยคุณสมบัติของ Black Mist จะทำหน้าที่ลด contrast โดยรวมของภาพ เพิ่มรัศมีของภาพให้มีความฟุ้งนุ่มนวล แต่ไม่ได้เพิ่มความสว่างในไฮไลท์นะครับ ทำให้ภาพนุ่มนวลแล้วก็ดู soft ให้อารมณ์ภาพดูเหมือนแนว Cinema Look ครับ แต่ในส่วนของ White Mist ที่เพิ่ม Glow Effect ในไฮไลท์เนี่ยจะลด contrast ในภาพลงเล็กน้อย ช่วยให้บริเวณที่มีรัศมี Glow Effect เนี่ยที่ถูกขยายออกมาจะมีความนุ่มนวล เหมือนมีหมอกขาวปกคลุมบางๆในภาพ ทำให้ภาพโดยรวมสว่างขึ้นและขาวมากขึ้น ช่วยให้การถ่ายภาพบุคคลเนี่ยมีผิวที่สว่างมากขึ้นด้วย ดูนุ่มนวลชวนฝันเป็นแนว Dreamy Look ครับ ซึ่งถ้าฟังมาถึงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าในส่วนที่มีความสามารถเหมือนกันเนี่ยก็คือการช่วยปรับผิวให้ดูเรียบเนียนนุ่มนวลครับ ฟิลเตอร์ทั้งสองแบบที่กระจายแสงและช่วยให้เกิดเอฟเฟกต์ในภาพ จะทำให้ผิวตัวแบบดูนุ่มนวลและลดริ้วรอยที่เกิดขึ้นได้ เหมาะอย่างยิ่งในการถ่าย Portrait ครับ ยิ่งเป็น White Mist เนี่ยที่สามารถสร้างเอฟเฟกต์ glow ก็จะยิ่งทำให้เห็นการลดริ้วรอยที่ผิวได้มากกว่าฟิลเตอร์แบบ Black Mist ครับ คราวนี้เรามาลองตั้งคำถามครับว่าฟิลเตอร์แต่ละแบบเนี่ยเหมาะกับงานประเภทไหนนะครับ ฟิลเตอร์ White Mist แล้วก็ Black Mist เนี่ยออกแบบมาให้ตอบโจทย์ของการสร้าง Mood and Tone ของภาพ โดยฟิลเตอร์ Black Mist ก็จะให้อารมณ์ภาพที่ดูเป็น Cinematic Look แต่ฟิลเตอร์ White Mist จะให้อารมณ์ของภาพดู Dreamy Look ภาพขาวละมุนชวนฝันมากกว่า ทั้ง2ฟิลเตอร์นี้เป็นที่นิยมอย่างมากทั้งงานถ่ายภาพนิ่ง เช่นการถ่าย Portrait หรือว่าจะใช้ในงานวิดีโอ เช่นงานภาพยนตร์ ก็สามารถเลือกใช้ตามความเหมาะสมของลักษณะงานได้เลย White Mist Filter แล้วก็ Black Mist Filter เนี่ยเป็นที่นิยมใช้งานกันมากขึ้นในปัจจุบัน ด้วยความสามารถที่ใช้สำหรับสร้างเอฟเฟกต์ให้ภาพแตกต่างจากเดิม ให้ดูตื่นตาตื่นใจ และดูไม่น่าเบื่อครับ อีกทั้งเอฟเฟกต์เหล่านี้เราก็ไม่ต้องไปแต่งภาพใน Photoshop หรือ Lightroom ให้ยุ่งยากและเสียเวลา ดังนั้น White Mist Filter แล้วก็ Black Mist Filter เนี่ยจึงเป็นที่นิยมอย่างมาก หากใครกำลังสนใจฟิลเตอร์ทั้งสองแบบนี้ก็ลองหามาใช้ถ่ายภาพหรือวิดีโอกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรอบเลนพอดแคสต์แล้วเจอกันใหม่กับตอนหน้า สวัสดีครับ